แล้วไม่จริงเปรตเด้อ
ไม่ไม่ได้จริงเปรตไม่เตะจริงออกไปไหนแล้วเปรตกลักๆแล้วพวกนี้
นี่แหละขึ้นมาไหม
ไหนขึ้นก้นตอกมาได้มา
โอ้ เปิดร้านกันแล้วเก๊
ครับพี่เด็กไม่ไม่พี่รู้วันนี้ไปเล่มั่งตลง พี่อามาพี่ไม่ใช่ผมมาย่อมาแต่ปากเนื้อผมได้เด็กไม่ไม่มาพี่เด็กอีจ้านก็ยังลาว
นี่
ครับ
แค่เลยไหมเหรอตาแค่กูไม่เอา
แค่เพื่อมาเด็กสิบเจ็ดสิบแปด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 
มันหัวแก่รอยแล้วจ้อง แล้ว ราคาคิดเรื่องของเรา
คิดยังไงกับราคาคือเล่นกันได้ คือต้องมา ต้องมากลางคืนนี้อร่อยจวงเกล้านี่ปั่นเจ็ด
ไอ้จอย
คือเด็กไม่เจ็ดมันกินเพิ่ม
โอ้อ่ะก็วันนี้มึงเอามาจ้องตั้งเทไหมหรอ
ตึงเตไม่ต้องว่างเลยหรอกเง
ห้าร้อยเอา ไปป้าเด็กมาหนึ่งคน
อ่าไปล่วงกล่าวป้อมตีนี้นะลูกนะอย่าจ้านะ
มึงเนี่ยอย่าจ้า
เอ้ยใจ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 ไอ้ร้อยแผ่นดูด
โอ้ แสดงว่าไม่มีปัญหา ไปป้าเด็กมาเลย
ครับพี่ล่วง
ใช่
คือว่าเด็กกันป้อมปากไก่ขี้ก่อนนะคืนนะลงนะ
มันร้อยคมหรือหม้อหนวดก็
นะลอง
เออ
ลองตึงตีตีนี้เจเว่นอย่างไรลองตีนี้เจเว่นอย่างไร
ใช่แล้ว
ผมผมผมแหวะแหวะแหวะไปป้อนรถ
ป้อนเลยรถนี้
ซื้อมาเป็นปัน
วิ่งรถรถเป็นปัน
ไม่อยากดูโต๊ะเลย วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
ครับเรียกว่าแก๊สระเบิดแต่วิ่งไม่เร็วตายผม
มันวิ่งเร็ว เจอเป็ดพัน
ครับจอมาเบิ้ลแล้วแต่ว่า
กุมมือเป็ดพัน
ไม่กุมเรือตาแต่แม็กกะลุดแล้ว
น้อยเว้นใจโลธรรมดา
ขนาดในแม็กลุดแล้วนะ
อ๋อ นี่ตาเมาไปได้ไหมน้องบ่าว
ไอ้ผมไม่รู้ต้องไปบางใหญ่บายบายคือว่า โรคจากบางแก่เจ้าเจ้าเราคิดนะลองหน้าบายบายถึงบางใหญ่บายบาย
อ๋อเดินว่ากูอ่ะ
วันนี้เลยพี่เบ้า
ใช่
ผมไม่เจอละมาคือพี่เรื่องเจอเปลือผมไม่รู้ที่ว่าเต้นเจอเปลือแต่เดี๋ยวผมปาเด็กมาส่งให้ไม่โทษแล้ว
คนตายไม่รู้จะเจอกูเป็นไปไม่ได้อะกูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเจอมีประโยชน์อะคำแรกขึ้นด้วยยอดอะแต่ยอดนี่มันยอดเรื่องเรื่องอะ
เจอยอดขี้อะ
พอมือเจอยอดขี้ คือเจอกูมันเป็นเจอที่มีราคา
เจอมาแข่ง
ไม่ใช่มาแข่งคือที่เขาแขวนคอที่เขานิยมแขวนคอได้ได้แขวนคอ
ร้านชีวิต
เจอกูคนคนคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศอะ
กางเกงในอะ
ก็ <laughs> เจออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกไงดีใช่มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงนึกไงดีเท่ อ่ะน้องเบา
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วยกล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆแต่วิยาทิพย์เจอไกลๆครูฮะก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้
กล้วยอ้อมจอมจน
อ้อมจอมจน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
หูรู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกครบกลางดึกมันยิกก็อยากอูบลองอะไรอูบลองอะไรอูบลองบออูบลองตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือเจอมีความหมายนี่มึงเคยควังไม้คำพังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินข้าได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจริง ได้กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนับเป็นน้อง
มีน้องนะเป็นคุย
ของลูกของ คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรหลังปลา
ปิดตาหลักสอน
เหยียดแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจออะไรวะ
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้ได้กับนางเริ่มไรวันนางเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้จาละวันนั่งเรื่องนั้นก็เรื่องไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันโอ้ พอมึงกำกับเพื่อนั่งเรื่องไกลคลัน แต่งตายห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไงดีแต่เจอกวน มึงเคยอะไรไหมที่ปล่อยเอกตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
พ่อเจ้าหอได้กับนางรจนา รจนาลูกเจ้าสาวตาบนสาวตาบนมีลูกเคยทั้งหมดเจ็ดคนแต่ว่าจางเกรติดทุกก็คืออะไรเกรเจ้าหออันนี้นางรจนาไปได้เจ้าหอเจ้าหอนี่เป็นคนที่อยู่ไม่ล่อ แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปไหนพอตอดรูปแล้วเจ้าหออยู่ห้าม
มันรู้ปีนนี่เหยียดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดนคือเจอคู่เวลาตอดรูปแล้วมันฮะเจ้าหอตอดรูปแล้วก็อยากเจ้าหอสั่งอะไร
เจ้าหอตั้งปุ๋ยมาใส่หอ
สั่งปุ๋ยใส่หอไปสั่งยาฉีดยาแม่แม่มึงสักกวดกันนะคือวันนี้นี่น้องเบา
เปรีย
คือเจอกูเป็นเจอแต่มีความหมายมากเลย มึงเคยฟังเพลงไหมเพลงสมัยโบราณ
เพลงไหนล่ะ
ที่มันร้องว่าทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงข้าวอง อย่าเวเลยนะเรื่องคูนะ อย่าเวเลย มึงรอไหมว่าข้าวก็ปลูกไหน
เพราะหน้าหน้าในหน้าในหน้าในหน้า
หน้าเป็นอะไร
หน้าเป็นดิ้งเป็นดิ้ง
ฮะทีนี้พอเปิดน้ำข้าวหน้า
หน้าเป็นเตือเป็นเตือเป็นเตือเต้นเจอเตือ
เตะเจอตัวท่อตัวท่อตัวท่อ
เจอตาก
กูก็ปล่อยก็เหลือเรื่อยๆเจอกูเจอไงนี่เจอไงเด้ วันนี้ได้เปล่า
เปรีย
มึงเคยทำมึงเคยไปประตุ้มไหม
เคยไปประตุมตานี่
ฮะไปประตุ้มตานี่ป้านบางบัวเลยป้านบางบัวเลย
บางบัวล่วง
บางบัวล่วงอย่างนักไปหน้าเลย มึงรู้จักไหมที่อิมเพคอารีนา
รู้จักรู้จักรู้จัก
เมืองไอ้ไรตานี่
เมืองสุราษฎร์
ดำนาแล้ว
ดำนาเลยรอไอ้ข้าวออก
รวงว่านั่นแหละเจอกูไกลๆรวงข้าวไกลๆรวงข้าว
เจอปีเลี้ยง
เจอปี ไม่ใช่ มึงเคยทำหน้า
เคยตั้มกับ
เวลาข้าวทุกตำเรือ
ตอดปลัก
ตด หุ้งแล้วจากแม่ในหน้า ตำเรือข้าวทุกในหน้านั่น
ในหน้า ห่อแก็บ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 
เก็บข้าวจะไม่คนไม่มีรถตัดข้าวฮะ เก็บข้าวในหน้าในการเก็บข้าวนี่ก็เก็บกับได้ จะไม่คน
แก็บกับแกแก็บกับแก
ฮะเก็บกับแกโต๊ะทำไมแกตำรือ
ไม่แกแก็บแต่กู
เก็บ ใช่
หน้าแกหน้ากูยัดได้แกมา
ปนีตะเบาหยัดแม่ไม่บางบัวล่วง อิมเป็กมังตองรีน่าจุฬาตาดีแต่งตายห้อง มันแก่ลิ้นมึงนี่เจอกูน ก้าวมันร่วงที่เลย
สีเรื่อง
มันเรื่องเลยน้องเบาแต่ว่าปอกแคบเลวแคบเลวมันคือแคบแคบเลวหนวดเลวที่ร้อย
ของคำที่หลงที่หน่วยอะไรหลวง ที่ปรือหลงจัก
ไม่แล้วแกเจอกูได้โรไม่แล้ว มึงไงจะภาพโตกะลาตะเล่นในหลุงในโรเจอกูอ่ะไม่ตองแล้วเต่านี่ก็เก้าอี้หลดอยู่นี่ คือเจอไอ้น้องเบา
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีจุด สมมุติว่ามีวัดวัดนึงจะนาน ก็มีงานก็ตำโบสตำโบสก็คว้างไอ้ร้อย
ลูกนิมิตลูกนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละคว้างโลนิมิตก็ปิดได้ได้ปิดได้ได้
ปิดตู้กุด
ปิด ปิดใจ
ไม่ปิดเดี๋ยวเพื่อนโอเบียเลยมา ไม่เจออะไรวะ มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอไงตีชุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแว่น อ่าเจอกูแบบนั้นเจอกูไปติว่าคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่ก็ใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ก็อย่าดุม
เออเออ ใช่ใช่
ไม่จำเลื่อนซูนไปเลย
คือเจอกูแต่ก็ตำแว่นแต่ก็ตำแว่นก็ได้ตำแว่นอ่ะ
ห่อแปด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่แปดแก่แก่แปดแก่แก่แปด
แก่แก่แปดปลาจวบ
ปลาจวบที่ตึงจุ่มปอนแล้วมันตายห้องเลยครูบันทึกเลยว่าบ้าเลยแก่เป็ดประจวบเลย มันไม่ใช่เป็ดบุรี คือเป็ดนินจินดา คือเจอกูขามันน้อยกว่าเพชรมีขาแต่ขาน้อยกว่าเพชร
ขาน้อยกว่าเป็ด
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อยไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยสร้างรถเองสร้างรถเอง ไม่ใจปล่อยรถคือมันน้อยกว่าเพชรมันมากกว่าพลอย
อ๋อหนัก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 
ไอ้นี่ใหญ่กว่าหนักใหญ่กว่าหนัก
ปลาอุปาจาปลา
เฮ้แกมึงบอกที่ดิว่ากูเจอต้องห้องโลกห้อง <laughs> แกมาบอกเองก็แล้ว อีตายห้องแล้วกู
ตกลงเจอเปรี้ยลวง
เจอต้อง
เจอต้องอะไร อามา ตาตามาเตะกุนยิ่งไล่พัวดอกอะไรดอกตองรูตันตี
<laughs> รู้แล้วว่าเจอกูที่นี่
รู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้บางบ่อล่วงเห็นไหม รู้แล้วนะ
กลับรู้แล้ว
เออ
ตึงตึง ตึงทีนี้กดลังกันเจอเปลือแล้วลองกดลังถือว่าแหววแวว
กูเจอที่เขาไว้ใช้น้ำ
เจอตุ้ง
ใหญ่ใหญ่แรง ที่เขาตักน้ำในตุ้ง
อ๋อเจอกัน
ไม่จ่าย ที่เขาไว้ให้เด็กติดวาวอัน
อ๋อแปลงเปียก
ลุง ที่ว่าปอดแตกและบาตีนนั่น
อ๋อปีเบื้องขวด
ช่วย เออ ปันนี้นะมึงเคยฟังเพลงใจแรกไหมก้องจุลพล
เพลงไรล่ะ
ที่ว่าน้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ย
น้องสาวเจ้าไม่นาวมั่งหรือไร เจอเปรี้ยลวง
ปันนี้นะ
เปรี้ย
มึงรู้จักมามา
รู้จักแต่ไม่นิด
กูไม่ได้ตามว่านิดไม่นิด ว่ามาตัวเตียวเสียงดังๆก็อยากปั่นบางไอ้ไร
อ๋อปันบางมอด
อันนี้ร้อยวันดีเลยมาบางหมด ให้กูจ้องตัวตะกูไอ้กันนำสมา ให้เปรตนี้กันนี่ จริง เจอแก้วควรเจอแก้ว
อ๋อเจอแก้ว อ๋ออันวัดเตือนนี่ที่วัดปลาแก้ว
มัน
และตึงสรุปแล้วคนลั่งเปือนนั้นเจอปลือลาวคนที่ยืนลั่งเปือนนั้น
ให้ตัวลั่งแต่ยืนนั่นก็เจอแต่ว่าก็ไหวขี้ใจอัน
อ๋อเจอโต
หอยแมมโรตั้มตีบอกกับกู ไอ้ไรโรไม่ต้องคิดเลย คิดไปเรื่อยแล้วคิดใจกับโต้นั่นแล้ว แน่นอนแหละเอาไปป้าเด็กมานะ